ยินดีต้อนรับเข้าสู่พิศราญนิยายเสียง ช่องของนิยายหลากหลายรสชาติ วันนี้ทุกคนกำลังอยู่กับนิยายเรื่อง ลวงเล่ห์เจ้ามาเฟีย ประพันธ์โดย วรดร ให้เสียงบรรยายโดย พิศราญ บทที่ 3 ใบหน้าหงิกงอยังไม่สามารถลดทอนความงามของนัชชาวีลงได้ วันสำคัญของเธอแท้ๆ แต่หญิงสาวกลับไม่ได้รู้สึกเบิกบานสักนิด วันนี้คือวันที่เธอถูกโยนออกจากเบนิคอฟเพื่อเข้าสู่อ้อมกอดของมาริน ในงานวิวาห์ที่คนทางมอสโกกล่าวขานกันทุกหย่อมย่า เมื่อมันคืองานช้าง สองตระกูลดังที่ศักดิ์ศรีเทียมหน้ากันที่สุดในมอสโก เบนิคอฟกับมาริน ชุดแต่งงานงดงามอลังการสั่งตรงจากปารีสด้วยฝีมือตัดเย็บของช่างที่ดังที่สุดแห่งปี ภายใต้แบรนด์ดังไม่สวยสิแปลก ทำหน้าให้มันดีๆหน่อยดีมาก นีรนาถกระซิบดุเมื่อบุตรสาวหน้าหงิกยิ่งกว่าม้าในกระดานหมากรุกหญิงสาวเสก้มหน้าลงจะให้ฉีกยิ้มระรื่นได้อย่างไรก็เธอไม่เต็มใจสักนิดนี่แค่ถูกจูบต้องแต่งงานล้างอายเพื่อกันคำครหาที่เธอไม่เห็นจะสนใจแต่มารดากลับไม่ยอมบิดาก็ไม่กล้าหือสรุปคือเธอต้องตกกระไดพลอยโจรเซ็งสุดๆอาเธอร์เองก็รู้สึกไม่แตกต่างกับนัชชาวีเลยเขาเพิ่งจะอายุ 23 ปีได้ไม่กี่วันแต่กลับต้องยอมสละความโสดเดินเข้าสู่กรงเกียรติยศประตูวิวาห์ที่กักขังเขาไปตลอดชีวิตกับผู้หญิงที่รู้จักกันแบบผิวเผินแม้หล่อนจะน่าสนใจแต่มันเร็วไปจนตั้งตัวไม่ทัน ยิ้มหน่อยสิอย่าทำให้แม่ขายขี้หน้า ที่คำพรเดินโฉบมากระซิบไกลๆเขาทำหน้าเหมือนกลืนบรเพชรยับยูยีไม่เหมือนชายหนุ่มผู้โชคดีได้เดินเข้าสู่ประตูวิวาห์สักนิดอาเธอร์แยกยิ้มแบบเสียไม่ได้เขาถอนใจแรงๆประตูนรกกำลังเปิดรับเขาเข้าไปเป็นสมาชิกในอีกไม่กี่นาทีข้างหน้าพิธีต่างๆถูกเตรียมไว้เพื่อรอคนสำคัญทันทีที่ประตูโบสถ์เปิดออกนัชชาวีเดินเข้ามาพร้อมกับดิมิทรีหล่อนสวยสง่าเสียจนอาเธอร์ตาค้างแม่เจ้านี่มันนางฟ้าชัดๆไม่มีคำบรรยายใดๆจะเหมาะสมเท่านัชชาวีสวยจนเขาลืมหายใจยืนอ้าปากค้างจนวิกเตอร์บิดาต้องกระแอมเตือน หุบปากหน่อยไอ้ลูกชายแมลงวันกำลังจะบินเข้าไปวางไข่อยู่แล้วไหนว่าไม่สนใจหล่อนไง ในสายตาผู้ชายเหมือนกันวิกเตอร์มองเห็นความพอใจฉาบอยู่เต็มดวงตาบุตรชายแต่ไม่รู้อาเธอร์จะปากแข็งไปไหนอาเธอร์น่าจะพอใจเจ้าสาวไม่ใช่น้อยแต่ยังไม่ยอมรับก็เท่านั้นเองแค่นี้เขาก็พอใจแล้วล่ะบุตรชายไม่ได้ถูกฝืนใจเกินทนไหวเขาพึงพอใจเจ้าสาวอยู่บ้างแค่นี้ก็คงหมดห่วงเมื่ออาเธอร์ถูกปลูกฝังจากภรรยาเขามีความซื่อสัตย์พอตัวคงไม่ทำให้ครอบครัวใหม่อับปางไวเกินไปชายหนุ่มยิ้มแก้เก้อเขาหุบปากฉับเสเบือนหน้าหนีไม่อยากถูกสะกดด้วยมนต์นางที่แผ่ออกมาจากตัวผู้หญิงที่ชื่อนัชชาวีอีกใช่ว่าอาเธอร์จะเป็นคนเดียวเมื่อไหร่นัชชาวีเองก็ตื่นเต้นไม่แพ้เขาเลยถึงเธอจะปากแข็งแซงทำเป็นไม่สนใจฝ่ายตรงข้ามที่กำลังจะเป็นว่าที่สามี อาเธอร์มารินรูปงามน้อยเมื่อไหร่ล่ะ มีเสียงกรีดกราดจากเพื่อนสนิทกริ้งกรางมาแซวไม่หยุด หลังทางครอบครัวเธอประกาศข่าวดีออกไปทางหน้าสื่อสิ่งพิมพ์ ใครๆก็พากันอิจฉาเธอ เมื่อเขาเป็นไอดอลของผู้ชายหลายคน และเป็นขวัญใจของสาวๆอีกครึ่งประเทศ โปรไฟล์หรูขนาดนี้ มีใครบ้างล่ะไม่ปรารถนาเขา ผู้ชายหน้าหวานตาหวานและองอาจ มีความเด็ดขาดในดวงตา แม้จะหวานฉ่ำจนละเมอ แต่ก็เฉียบขาดเช่นเดียวกัน รูปลักษณ์ของเขากินนายแบบดังๆหลายคน แถมพ่วงท้ายด้วยนามสกุลมาริน เป็นผู้ทรงอิทธิพลตั้งแต่อายุยังน้อย พอขึ้นแท่นแทนบิดา อาเธอร์ยิ่งเด่น เขาเป็นที่หมายปองของสาวๆ แต่เธอกลับโฉบเขาเข้าประตูวิวาห์เลยมีทั้งคนอิจฉาริษยา และร่วมแสดงความยินดีกันล้นหลาม มือของเธอชื้นเหงื่อ จนดิมิทรีหันกลับมามอง ดวงตาของท่านปนเปด้วยความเป็นห่วงสุดแสน ไหวไหมดีมา เสียงท่านถาม แม้จะยังก้าวตรงไปข้างหน้าเรื่อยๆ หากแม้นบุตรสาวตอบมาคำเดียวว่าเธอไม่ไหว ดิมิทรีพร้อมที่จะขัดใจภรรยาครั้งแรก เขาคงปล่อยให้นัชชาวีเผชิญหน้ากับความกดดันไม่ได้จริงๆ หญิงสาวอยากตอบตามใจตัวเอง แต่หากเธอต้องการต่อต้าน เธอควรทำตั้งแต่แรก ไม่ใช่มาทำเอาในนาทีสุดท้าย เพราะคนที่จะต้องแบกความทุกข์ไว้ จะไม่ใช่แค่เธอคนเดียว มารดาของเธอสิต้องทุกข์ทนอย่างหนัก กระแสข่าวคงโหมใส่จนท่านอาจจะล้มป่วย เมื่อการวิวาห์ครั้งนี้คือการปิดข่าวเช้าที่เธอสร้างขึ้น นัชชาวีสูดลมหายใจลึกๆ ไหวค่ะแดด เธอตอบเสียงอ่อนๆ เหงื่อยังคงไหลซึม แต่เธอจะไม่ถอยหลังหนี เมื่อตัวเองคือสายเลือดเบนิคอฟ เลือดเข้มข้นและไม่เคยยอมแพ้ สู้สักตาสิเล่า รอให้เรื่องซา เธอจะขอหย่า แล้วกลับไปอยู่ในอ้อมกอดพ่อกับแม่อีกครั้ง เพราะไม่ได้รักใคร่ผูกพันกัน อาเธอร์คงไม่ทัดทาน อาเธอร์ มาริน คุณจะรับนัชชาวีเบนิคอฟเป็นภรรยาหรือไม่ หญิงสาวแอบเบ้ปาก จะถามทำไมให้เสียเวลา ก็มายืนอยู่ตรงนี้ไม่ตกลงจะมาทำไม ครับครับ อาเธอร์ตอบเสียงเรียบ เขาแอบขำนัชชาวี ดูหล่อนไม่ค่อยยินดี และไม่รักษาอาการเลย จนมารดาของเธอต้องคอยถลึงตาปรามบ่อยๆ บาทหลวงสูงวัยถอนใจเฮือก หนุ่มสาวคู่นี้มีอาการเหมือนกลืนยาขม ต่างเบือนหน้าหนีกัน ไม่เหมือนคนที่จะมาสาบานรักกันสักนิด นัชชาวีเบนิคอฟ คุณจะรับอาเธอร์มารินเป็นสามีหรือไม่ คำถามเดิม แต่หญิงสาวจำต้องตอบ เธอสะบัดค้อนให้ชายหนุ่มข้างตัว แล้วจึงกระแทกเสียงตอบออกไป รับค่ะ นัชชาวีกลอกตาขึ้นบน เธออึดอัดและเหมือนจะหายใจไม่ออก เบื่อตัวเท่าบ้าน เมื่อไรเหตุการณ์นี้จะสิ้นสุดลงสักที หลังจากนี้คืองานฉลองเพื่อสยบข่าวลือเฉาๆ งานฉลองวิวาห์ที่เธอไม่ปรารถนาสักนิด เธอเตรียมจะยกชายกระโปรงและก้าวลงจากแท่นพิธี จบเหตุการณ์น่าอึดอัดแต่ยังไม่สิ้นสุดความทรมานนี่ลงสักที เดี๋ยวสิ เสียงห้ามของคนข้างตัวดังขึ้น เธอช้อนสายตาไม่พอใจมอง พร้อมกับที่ชายหนุ่มโน้มใบหน้าลงมาพอดี แสงแฟลชสว่างวาบ ตอนที่ชายหนุ่มบรรจงจูบ ให้ตายสิ จูบครั้งนี้ทำเอานัชชาวีตัวชา ริมฝีปากร้อนเผากดทับลงมานิ่งๆ แล้วปลายลิ้นเปียกๆก็แทรกลึกเข้ามาในโพรงปากของเธอ หญิงสาวเบิกตากว้าง เธอเตรียมจะห้าม แต่ความรู้สึกว้ามไหวแทรกซึมตามเข้ามา เธอช็อกเพราะความรู้สึกนั้นทำให้เธอตัวชา ตามมาด้วยความวาบหวิว ณัชชาวีไม่รู้ตัวหลังจากนั้น หลังจากที่ถูกอาเธอร์จูบ ความตื่นเต้น เคลิ้มโจมตีจนเธอสมองเบลอ รู้สึกตัวอีกที ตัวเองก็นั่งนิ่งๆอยู่บนเตียงหนา ในห้องสวีทของโรงแรมระดับ5ดาว สถานที่ส่งตัวหลังเลี้ยงฉลองพิธีวิวาห์เธอออกจากโบสถ์ เธอเดินขอบคุณแขก ความทรงจำเหล่านั้นเธอไม่เห็นจะจำได้ ทุกอย่างมันเบลอไปหมด หญิงสาวเสก็มองแหวนเพชรบนนิ้วตัวเอง เพชรขนาดอลังการปังเวอร์ สมกับเป็นแหวนหมั้น แหวนแต่งงานที่มารินจัดหามาให้ เพื่อความเหมาะสม สวย คำนิยามนี้ใช้กับความเลอค่าของแหวนวงสวยไม่ได้เลย มันสวยงามจนเธอบรรยายไม่ถูก ไม่คิดว่าตัวเองจะได้เป็นเจ้าของมันด้วยซ้ำ แสงเพชรส่องประกายวูบวาบจนตาพร่า จนเธอแอบเสียดาย หากจะต้องจำใจคืนกลับไปในอนาคต เพราะมันเป็นสมบัติของมาริน จะอาบน้ำก่อนไหม อาเธอร์เดินเข้ามาถาม เขาแอบมองภรรยาป้ายแดงตลอดงาน หล่อนเหม่อลอยไป นับตั้งแต่ในโบสถ์จนบัดนี้ ทำเหมือนตัวเองเป็นหุ่นยนต์ถูกไขลานจนเริ่มฉุน แต่พยายามไม่ใส่ใจ เพราะไม่อยากให้งานล่ม ตามสบายเลย เดี๋ยวดีมาจัดการเอง เธอตอบเสียงสะบัดพยายามกดสายตาลงต่ำ เมื่อขณะนี้ผู้ชายที่หล่อที่สุดในสายตาสาวๆเมืองมอสโกกำลังปลดกระดุมแขนเสื้อ สูทของเขาถูกถอดวางพาดไว้บนเตียง และเธอเพิ่งเห็นว่าอาเธอร์เหลือแค่เสื้อเชิ้ตกับกางเกงผ้าเนื้อดี เขากำลังจะโป๊ทั้งๆที่เธออยู่ด้วยอย่างนั้นหรอ หญิงสาวผวาเยือก เธอหมุนตัวมองไปรอบๆ ไม่มีใครอยู่แล้วนี่ ขณะนี้เธอกับเขาอยู่กันแค่สองคน คุณพระ หยุดนะ คุณจะทำอะไร หมอนใบใหญ่ นัชชาวีคว้ามากอดไว้แนบอก เธอตาเหลือก มองชายหนุ่มตาไม่กระพริบ พร้อมทั้งร้องห้ามเสียงหลง ถามแปลกๆ จะอาบน้ำไม่ถอดเสื้อผ้าได้ยังไงล่ะ ชายหนุ่มปลดกระดุมแขนเสื้อต่อ เขาสลัดตัวเชิ้ตสีขาวหล่นกองบนพื้น แล้วก็เดินผิวปาก หายลับไปหลังบานประตูห้องน้ำ โดยที่หญิงสาวได้แต่นั่งตาโต หัวใจสั่นระรัว พร้อมกับสบถเสียงงึมงำ รู้อย่าว่าหุ่นเฟิร์ม แต่ถามดีมากหรือยัง อยากมองหรือเปล่ายะ ไม่ใช่สาวๆที่คลั่งนายหรอกนะ ไม่เห็นจะอยากมอง เอาไปอวดสาวๆคนอื่นนู่น แถวนี้ไม่มีใครต้องการอย่ะเฮ้อตาดีมากจะเป็นกุ้งยิงไหมเนี่ย มือเรียวดึงถึงหมอนนุ่มในมือ โดยประมาณว่าเป็นตัวแทนอาเธอร์ เขาบังอาจมาโชว์สัดส่วนให้เธอเห็นแบบที่ไม่ได้ร้องขอ แต่เขาเซ็กซี่ชะมัด ไม่แปลกใจสักนิดว่าทำไมสาวๆใฝ่ฝันถึงหนุ่มมากเสน่ห์เช่นเขา ผิวขาวๆหุ่น แค่คิดก็ขนลุก ขาวเวอร์วัง แถมยังมีลอนหน้าท้องซิกแพคแบบที่ชวนให้จับตามองแบบไม่กระพริบตา เธอไม่ได้ลามกนะ เขาอยากมาเดินโปให้เธอมองเอง ช่วยไม่ได้ ดวงตาอาเธอร์พราวระยับ เขาบีบยาสีฟันบนแปรง เปิดน้ำราดให้เปียกๆ ก่อนจะยัดใส่ปากทำความสะอาดช่องปากอย่างพิถีพิถัน แค่คิดถึงใบหน้านัชชาวีก็แทบจะหัวเราะกาก แม่สาวแสนแสบนั่นถึงกับเบิกตาโต ตอนที่เห็นเขาถอดเสื้อ ไม่อยากจะคิดว่าสาวเปรี้ยวอย่างหล่อนจะไร้เดียงสาเช่นนี้ ชายหนุ่มลดสายตาตัวเองลง เขามองรูปกายสมบูรณ์พร้อมกับยิ้ม แล้วก็ยกแขนขึ้นเบ่งกล้าม พร้อมกับหลุดขำออกมาเสียงก้อง <laughs> ชักสนุกแล้วสิ แค่คิดก็แทบจะอดใจรอไม่ไหว ในขณะที่อาเธอร์กำลังสนุก นัชชาวีกลับรู้สึกทุกข์หนัก เธอกำลังอยู่ในห้องนอน2 ต่อ 2กับผู้ชายแปลกหน้า ผู้ชายที่เธอกับเขาเพิ่งจะผ่านพิธีวิวาห์กันมาหมาดๆ เป็นคู่รักป้ายแดง แต่เธอไม่อยากเสียตัว เพราะไม่ได้เสน่หาเขาสักนิด ออกจะเหม็นขี้หน้า กับท่าทางเฉยชากวนอารมณ์ของเขา ดีมาก ทำไงดี เธอเดินวนไปวนมาหาทางเลี่ยง เธอจะไม่ยอมให้เขาสวมรอย เพราะเป้าหมายของเธอคือการหย่า เธอจะไม่ยอมตกกระไดพลอยโจร แต่ต้องฝืนใจตัวเอง แต่งงานเพื่อแก้ข่าว มันก็ทรมานมากพอแรง เธอจะไม่ยอมเพลี่ยงพล้ำเสียตัวให้เขาอีกเป็นอันขาด แต่จะหาทางเลี่ยงไปจากสถานการณ์นี้ได้ยังไงล่ะ หมอนั่นเดาใจยาก และไม่รู้เจตนาแท้จริงของเขาด้วย แต่จะให้อยู่เฉยๆก็ไม่ใช่เธอนะสิมันต้องลองเสี่ยง เพราะอาเธอร์เองก็อาจจะไม่พอใจเหตุการณ์นี้เหมือนกัน ใครล่ะจะชอบการถูกคลุมถุงชน ชุด ต้องถอดชุดนี้ออกก่อน หญิงสาวเดินไปเปิดประตูตู้เสื้อผ้า มารดาเป็นคนจัดการให้ทุกอย่าง เพราะเธอเอาแต่เศร้าซึมเพื่อประท้วงเงียบๆ แต่ก็ไม่ได้ผลเหมือนเคย จนต้องมาจนแต้มอยู่ในห้องนอนกับผู้ชายคนนั้นอยู่ในตอนนี้นี่ไง แม่คะ ใจคอจะให้ดีมาเปลือยล่อตะเข้หรือไงคะเธอครางเสียงอ่อย แต่ละชุดที่นีรนาถเลือกไว้ให้ ไม่บางก็โป๊จนหญิงสาวมองเห็นแล้วเข่าแทบทรุด หญิงสาวแอบเบ้ปากเธอเปิดประตูตู้เสื้อผ้าส่วนของอาเธอร์ แล้วจึงค่อยๆยิ้มออก แม้เสื้อผ้าของเขาจะใหญ่โพรกแต่ก็ดีกว่าใส่ชุดที่เหมือนจะมาเต้นจ้ำบะ เอาน่า แค่ครั้งเดียว นัชชาวีคว้าชุดวอร์มตัวใหญ่ของอาเธอร์ออกมาจากตู้ เธอยกขึ้นทาบลำตัว พร้อมกับย่นหัวคิ้ว โชคดีที่เอวเป็นแบบหูรูด มันช่วยให้เธอพอจะทนสวมใส่ได้ เธอจะนอนมันทั้งชุดนี้แหละ บนโซฟา ไม่ใช่บนเตียง วิธีเลี่ยงแบบเนียนๆ ไม่ให้เขารู้สึกกระอักกระอ่วน หรือลำบากใจ เสียงประตูห้องน้ำเปิด ชุดที่เธอถือไว้แทบจะหลุดมือ เมื่อชายหนุ่มหล่อล่ำเดินออกมาจากห้องน้ำด้วยร่างเกือบเปลือย มีผ้าเช็ดตัวเกาะสะโพกสอบไว้แบบมินๆ กับหยดน้ำพราวฉ่ำไปทั้งตัว คุณพระเลือดกำเดาจะกระฉูด หัวใจเธอเต้นระรัว เข่าอ่อนแทบจะทรุด รีบชักสายตากลับทันควัน เดินขาอ่อนไปทรุดนั่งบนโซฟากลางห้อง รีบก้มหน้าลง หลบสายตาของเขา และมือเรียวบางขยุ้มชายกระโปรงตัวเองไว้แน่นๆ ในขณะที่ชายหนุ่มเดินลอยชายโฉบผ่านหน้าไปแบบเฉียดฉิว สิ่งที่นัชชาวีไม่เห็นคือแววตาระยิบระยับของอาเธอร์ เขากลั้นยิ้มจนปวดแก้ม เดินไปฉวยกางเกงวอร์มออกมาจากตู้เสื้อผ้า และสวมบนร่างกายทั้งที่ตัวยังเปียก และเมื่ออาเธอร์เดินโฉบมาอีกครั้ง คราวนี้นัชชาวีไม่รอช้า เธอถลาวิ่งเข้าห้องน้ำไปแบบไม่เหลียวหลัง มือเรียวบางยกกุมอกไว้แน่น หัวใจเธอเต้นกระหน่ำแทบจะหลุดออกจากขั้วเขาช่างเป็นมนุษย์เพศชายที่มีเสน่ห์ล้นเหลือ ฟีโรโมนหอมฟุ้ง แม้แต่คนมีภูมิต้านทานความหล่อเหลาอย่างเธอยังไม่สามารถทานไหว บ้าชิบ หญิงสาวกระแทกฝ่ามือลงบนผิวซิงค์ล้างหน้า เขาจงใจยั่วเธอ นัชชาวีรู้ จำเอาไว้ ต่อให้นายแก้ผ้า ฉันก็ไม่สน เธอชี้นิ้วกลด่าผู้ชายรวมห้องผ่านกระจกเงาบานโต เรียวปากอิ่มเมมแน่นจนเป็นเส้นตรง หลังจากนั้นก็ถอนใจเฮือก หญิงสาวไม่ค่อยมั่นใจเลย หากเขาโป๊จริงๆ เธอจะไม่มองจริงหรอ เธอพ่นลมหายใจออกจากช่องจมูกแรงๆ จนปีกจมูกขยับพเยอพยา บิดปากเบี้ยว และแลบลิ้นปลิ้นตาหลอกเงาตัวเองในกระจกถึงพูดออกไปเช่นนั้น แต่เวลานั้นจริงๆ นัชชาวีไม่มั่นใจว่าตัวเองจะทำได้อย่างปากพูดหรือไม่ หุ่นล่ำกล้ามล่ำ แล้วไง ชิ เธอไหวไหล ยกมือเท้าเอวเบ้ปาก กลอกตามองบน บ่นพึมพำเหมือนสาวจิตตก หลังจากโดนอาเธอร์หลอกล่อด้วยหุ่นทรมานใจฟีโรโมนฟุ้ง ดีมาก firm กว่าอย่าแต่ไม่ให้เห็นหรอก เธอปลดชุดสวยลงไปกองที่พื้น หมุนตัวมองสัดส่วนอาร่าอารามของตัวเอง แล้วก็ไหวไหล่ใส่ เนินเนื้ออวบอิ่มยั่วน้ำลายหากมีใครได้เห็น เอวคอดสะโพกผาย เรียวขาเพรียวยาว รูปร่างแบบนี้ผู้ชายเกือบครึ่งเมืองยอมสู่หก แต่เธอไม่มีวันให้หมอนั่นเห็นแน่ๆหลังสำรวจร่างกายตัวเองอยู่นาน เธอจึงเดินทิ้งสะโพกก้าวลงอ่างอาบน้ำ พร้อมกับนอนแช่น้ำให้สบายอารมณ์ ในชุดชั้นในที่ไม่ยอมถอดออกไป เพราะแอบหวั่นใจกับคนข้างนอก อย่างน้อยหากพลาด เธอก็ยังมีเสื้อผ้าสองชิ้นบนร่างกาย ไม่ได้โป๊แบบไม่มีอะไรเหลือเลย ความอ่อนเพลียเพราะอดนอน บวกกับอากาศแสนสบายเย็นชื่น นัชชาวีเผลอหลับ เธอพริ้มเปลือกตาหลุบลง หลับสบายท่ามกลางกระแสน้ำวนที่ไหลโอบล้อมรอบร่างกาย สายน้ำอุ่นซาน นอนหลับฝันหวาน ทั้งที่ยังนั่งอยู่ในอ่างอาบน้ำ ชายหนุ่มผุดลุกผุดนั่ง เขามองเวลาที่นาฬิกา สลับกับการมองประตูห้องอาบน้ำ3 ชั่วโมงสำหรับการอาบน้ำหนึ่งครั้ง นี่ยายนั่นใช้เวลานานขนาดนี้เพื่ออาบน้ำเลยเหรอ ชายหนุ่มย่นจมูก เขาเดินไปทิ้งตัวนอนบนเตียง ยกหมอนขึ้นแนบอก พยายามจะปิดเปลือกตาหลับ แต่มันค้างคาใจ จนต้องคอยเหลียวมองประตูห้องน้ำทุก5 นาที โอ้ย ความอดทนหมดสิ้น ไม่มีใครอาบน้ำนานขนาดนี้หรอก ยกเว้นหล่อนจงใจหลบหน้า แต่คนอย่างนัชชาวีมีหรือจะใช้วิธีนั้น หรือไม่อีกอย่าง หล่อนก็อาจจะเผลอหลับ และอย่างหลังมันอันตรายมาก หากเผลอหลับในอ่างน้ำหล่อนมีสิทธิ์จมน้ำตายได้ ชายหนุ่มกระแทกสันมือกับฝ่ามือตัวเอง เขาเดินวนไปวนมาหน้าห้องน้ำเหมือนหนูน้อยติดอยู่ในจั่นอันใหญ่ ที่วิ่งวนยังไงก็ไม่ถึงจุดหมายปลายทาง เขาตัดสินใจเปิดประตูห้องน้ำเพราะเห็นว่าหล่อนใช้เวลานานเกินความจำเป็น ประตูล็อก กุญแจ มันน่าจะมี ชายหนุ่มเดินรื้อค้นหาสิ่งที่ตัวเองต้องการ เขาเหงื่อแตกซิก แม้อากาศจะเย็นจัด ความร้อนใจมันผุดขึ้นมากลางใจ บวกกับความเป็นห่วง อาเธอร์ถอนใจเฮือก สิ่งที่เห็นหลังตัดสินใจทำลายความเป็นส่วนตัวของหล่อน นัชชาวีหลับคอพับกลางอ่างน้ำ หล่อนนอนกรนด้วยความสบายใจ ในขณะที่เขาเดือดร้อนแทบเป็นแทบตาย ให้ตายสิ มันน่ารัก อาเธอร์ล้วงมือลงไปในน้ำใสๆที่เย็นเฉียบ เขาส่ายศีรษะ ไม่อยากเชื่อว่าจะมีคนนอนหลับในอ่างอาบน้ำได้อย่างสบายอารมณ์ในคืนแต่งงาน นัชชาวีน่าจะเป็นคนแรก ทันทีที่น้ำหายออกไปจนหมด อาเธอร์กลืนน้ำลายเอือกๆ เขาเพิ่งรู้ว่าตัวเองคิดผิด เขาลืมได้อย่างไรว่าหล่อนนอนอยู่ในอ่างน้ำ เพราะฉะนั้นความเป็นไปได้คือ หล่อนต้องโป๊สิ่งที่เขาเห็นผิดพลาดไปนิดหน่อย แต่ก็ไม่ได้ช่วยให้อะไรดีขึ้นเลย เมื่อนัชชาวีสวมชั้นในอยู่ก็จริง แต่มันปกปิดสัดส่วนยวนตาของหล่อนไม่ได้เลยสักนิด เพราะชุดชั้นในเปียกๆที่เป็นผ้าลูกไม้ มันส่องทะลุถึงไหนต่อไหน และมันกำลังทำให้เขาเกิดความรุ่มร้อน ขอโทษเถอะแม่คุณ ชายหนุ่มบ่นพึม ขนาดยืนหายใจแทบจะรดต้นคอ หญิงสาวยังไม่มีทีท่าว่าจะรู้สึกตัวตื่น หล่อนหลับเหมือนคนอดนอน ดวงตาพริ้มหลับไม่รู้เรื่องรู้ราว ชายหนุ่มตัดสินใจด้วยความจนใจ จะปล่อยให้นอนตัวเปล่าหนาวเหน็บในห้องน้ำก็กระไร แต่หากแตะต้องเธอ เขาก็ไม่แน่ใจว่าตัวเองจะสามารถอดกลั้น ไม่กระทำไม่ดีไม่ร้ายกับหล่อนได้เลย ถือว่าเป็นขวัญตาสำหรับผมก็แล้วกันนะ อาเธอร์ยิ้มเจ้าเล่ห์เขาสอดแขนใต้ข้อพับกับด้านหลังนัชชาวี ช้อนอุ้มเธอขึ้นจากอ่างอาบน้ำ รีบเดินตรงไปยังเตียงกว้าง พร้อมกับหย่อนร่างอวบอัดลงบนพื้นเตียง รีบตลบผ้านวมหนาคลุมร่างอรชรไว้ ไม่อย่างนั้นปีศาจหมาป่าในตัวเขาคงแผลงฤทธิ์หล่อนมีสิทธิ์ถูกปล้ำทั้งที่ยังหลับ แต่เขาก็ไม่สามารถปล่อยให้เธอนอนหลับทั้งที่ยังสวมชั้นในเปียกชื้นบนร่างกายได้หรอก เอาวะ ชายหนุ่มถอนใจแรงๆ เขาตัดสินใจครั้งสำคัญอีกครั้ง ตั้งแต่พบเจอกับหล่อนมานี่ เขาตัดสินใจกับเรื่องไร้สาระ แต่สำคัญมากหลายครั้งมากเกินไป มือแข็งแรงสอดเข้าไปใต้ผ้าห่ม พร้อมกับกลั้นลมหายใจไปด้วย แค่แตะถูก อาเธอร์ถึงกับสะดุ้ง ผิวเย็นเฉียบอุ่นซ่านขึ้น และเนียนเรียบจนอยากจะแตะต้องแบบจริงๆจังๆ นิ้วเรียวไต่ดะไปตามลำตัว พยายามโฟกัสแค่การถอด ไม่ใช่อยากแตะต้องอย่างที่นึกปลายนิ้วของเขาคลำหาปมสำหรับการปลด แต่ ไอชุดชั้นในที่เคยใช้เวลาไม่ถึงนาทีปลดมันออกไป เวลานี้เกือบ5 นาที อาเธอร์ยังไม่สามารถปลดมันได้ เขาหาตะขอชั้นในไม่เจอ เหงื่อเริ่มแตกซิกๆ เมื่อต้องวนกลับออกมาจากใต้แผ่นหลัง เพราะชุดชั้นในดีไซน์ล้ำซ่อนปมไว้ที่กลางเนินอกสำหรับการสวมใส่ เหงื่อการไหลหยดจากข้างขมับลงมาบริเวณแก้ม ชายหนุ่มยกมือขึ้นปาดออกไปลวกๆ ตัดสินใจเกลี่ยตะขอด้านหน้า ทั้งที่รู้ว่ามันเป็นวิธีแสนอันตราย เพราะอาจได้สัมผัสเนื้อแท้ของเธอ เหตุการณ์ชวนระทึกเป็นไปตามการคาดคะเน ทันทีที่ตะขอชั้นในหลุดผึง แม้จะมองไม่เห็น แต่ก็ทำให้เขาใจสั่นได้ เขารีบชักมือกลับแต่เจ้ากรรมเอ๋ย อาเธอร์คร่ำครวญในใจ เมื่อนัชชาวีพลิกตัวนอนตะแคง เธอยึดมือเขาไปกอดแนบอกหน้าตาเฉย แถมมือของเขาอยู่ระหว่างเต่งเต้าสองข้างพอดี ผิวเนื้อของหล่อนนุ่มนิ่มปานกำมะหยี่ กลิ่นตัวหล่อนหอมเหมือนดอกไม้ป่า และมันกำลังทำให้สติของเขาหลุด ตะบะของเขาจวนเจียนจะแตก Damn ชายหนุ่มสบถด่าทุกสิ่งอย่างที่ไกลตัวและใกล้ตัว เขารีบหลับตาลงพยายามสะกดอารมณ์ที่กำลังลุกกระพือขึ้น นับ1 ถึง 10ในใจ แต่ให้ตายเถอะ แค่เลขง่ายๆแค่นี้ อาเธอร์ยังไม่สามารถนับได้ครบเลย สมาธิเขาไม่นิ่งพอ เธอทำตัวเองนะดีมาก เสียงอาเธอร์แหบปร่า เขาตลบผ้าห่มขึ้น รีบกระโจนขึ้นไปซุกตัวเข้าไปในนั้น และเมื่อผ้าห่มผืนใหญ่ตกลงมาที่เดิม ก็คลุมร่างสองร่างจนมิดพอดี คนที่หลับไม่รู้เรื่องก็ยังหลับต่ออย่างสบายใจ ส่วนคนที่ตัดสินใจรุกก็เริ่มทำตามใจตัวเองอย่างแข็งขัน ไหนๆเขากับเธอก็แต่งงานกันเป็นเรื่องเป็นราว การที่เขาจะใช้ช่วงเวลาหวานๆกับเจ้าสาวป้ายแดง มันก็ไม่ผิดไม่ใช่หรอ ไม่ไหวแล้วเสียงใครบางคนตะโกนดังๆอย่างคลุ้มคลั่ง ให้หยุดตอนนี้เขาคงสิ้นชีพ เพราะฉะนั้นต้องเดินหน้าต่อ แม้หลังจากนั้นเขาจะโดนด่าหูชาก็คงต้องยอม มือแข็งแรงร้อนเผาเคลื่อนที่คลึงเคล้าไปตามเนื้อตัวเต่งตึง เขาลูบไล้ด้วยความชื่นชมกับความนุ่มเนียนมือ ความหวานแหลมของสิ่งที่ได้รับท่ามกลางความลางเลือนทำให้นัชชาวีอยากรู้อยากเห็น เธอไม่หวั่นเกรงสิ่งใดเลย เมื่อเข้าใจว่ามันคือความฝัน ชายหนุ่มสุขซานรสรักหวามไหวจนปอดกระเสา มันรวมความรู้สึกหลายๆอย่างไว้ด้วยกัน จนตัวเองยังรู้สึกตระหนก มันเกิดขึ้นปุบปับฉับพลัน จนแม้แต่ตัวเองยังตั้งรับไม่ทัน และยังไม่อยากค้นหา ชายหนุ่มรีบสลัดความรู้สึกแปลกๆที่เกิดขึ้นในช่องอก เมื่อคนใต้ร่างน่าสนใจมากกว่า หล่อนกำลังทำให้เขาทรมาน เมื่อนัชชาวีตวัดปลายขาเรียวอบรัดรอบสะโพกสอบ และเบียดสายร่างกายเสียดสีกับตัวเอง จนไฟปรารถนาแทบจะลุกพรึบ ขอโทษนะ ชายหนุ่มกระซิบข้างหูเธอเสียงแหบปร่า เมื่อตัดสินใจเดินหน้าต่อ ทั้งที่รู้ว่าตัวเองกำลังเอาเปรียบคนไม่รู้สึกตัว เช้าวันใหม่ อุ๊ย หญิงสาวครางเสียงหลง เมื่อผวาตื่นขึ้นมาแล้วรีบพลิกตัว ร่างกายเธอปวดเมื่อยไปหมด กระดูกกับเนื้อเหมือนจะแยกออกจากกัน เกิดอะไรขึ้น เธอนอนหลับอยู่นี่นา แล้วทำไมเธอถึงได้ปวดเนื้อปวดตัวเช่นนี้ ดวงตากลมโตเหม่อมองฝ้าเพดาน มันไม่คุ้นตาสักนิด ไม่ว่าจะเป็นสีหรือเครื่องเรือน เธอนอนอยู่ที่ไหนกันล่ะ คำถามดังก้องอยู่ในหัว และคำตอบก็ตามมาแบบไม่ต้องถาม ไม่ต้องมีคำอธิบาย อาเธอร์เดินมาใกล้เตียง เมื่อเขามองเห็นการเคลื่อนไหวของนัชชาวี เลยผละจากกองเอกสารที่กำลังคร่ำเคร่ง ลุกขึ้นมามองเธอไกลๆ อุ๊ย หล่อนผวา เบิกตามองเขาตาโตๆ ออกไปไกลๆนะตาบ้า หญิงสาวตวาดแหว หน้าเธอแดงแปรด เมื่อระลึกความหลังได้ในนาทีแรกที่เห็นหน้าชายหนุ่ม เธอเพิ่งรู้สึกวงๆตลอดร่างกาย ไม่อยากจะเชื่อ ทั้งที่ระวังตัวอย่างเหนียวแน่น เธอยังพลาด อ้าว ไล่กันเสียอีก ชายหนุ่มพูดกลั้วเสียงหัวเราะ ทอดสายตาอ่อนเชื่อมมองหนอนตัวอ้วนกลางเตียง เมื่อนัชชาวีตลบผ้าห่มคลุมตัว แล้วก็กลิ้งตัวหนีไปชิดริมเตียงไกลจากที่เขายืนอยู่ ไม่คิดจะอาบน้ำหรอ นอนจมเหงื่อแบบนั้นเหม็นแย่ เขาแซงพูดไปอย่างนั้นเอง กลิ่นของหล่อนหอมชื่นใจ แม้จะหมักหมมไว้ข้ามคืน ช่างฉัน ไปไกลๆนะ หล่อนยังตวาดไล่ไม่หยุดอาเธอร์จึงไหวไหล เขาเดินย้อนกลับไปที่เดิม งานกำลังติดพัน และเขาต้องเร่งสะสาง หญิงสาวยกโปงผ้าขึ้น มองชายหนุ่มที่ก้มหน้ามองคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กก่อนจะเบ้ปากใส่ เธอค่อยๆ คลานลงจากเตียง เป้าหมายคือห้องน้ำกว้าง เพื่อล้างคราบต่างๆที่ติดแน่นอยู่ในร่างกาย เธอรู้สึกถึงความเหนอะหนะตรงระหว่างขา ขยะแขยงจนอยากจะอาเจียน พร้อมกับเข็นเขี้ยวเคี้ยวฟัน อยากจะซัดชายหนุ่มให้คว่ำเขาฉวยโอกาส เขาไม่มีสิทธิ์ และเธอไม่ได้เต็มใจ หรอ แม้จะพยายามคิดเข้าข้างตัวเอง แต่ความเป็นจริงสิ่งที่เธอสูญเสียไป ไม่อาจเรียกกลับคืน เขาเป็นสามี หากเพราะความรักจึงเกิดงานวิวาห์ขึ้นมา นัชชาวีจะไม่เสียใจเลย แต่นี่เธอไม่ได้รัก ไม่แม้แต่ชอบ แต่เผลอคล้อยตามเขาได้ยังไง ทั้งที่ตั้งใจเป็นมั่นเป็นเหมาะ ร่องรอยบนตัวเห็นแล้วอยากกัดลิ้นตัวเองตาย หมอนั่นทิ้งหลักฐานไว้บนร่างกายเธอ แทบทุกตารางนิ้ว ไม่ว่าจะเป็นรอยจูบ รอยมือ เขาฟัดเธอร่างแทบแหลก ไม่ถนอมเธอสักนิด ผิวของเธอขาวปานหยวกกล้วย และบอบบาง มันจึงเกิดริ้วรอยได้ง่ายๆ และคงอีกนานกว่ามันจะลบเลือน เฮ้ยตาบ้าซาดิส หญิงสาวขัดล้างเนื้อตัว มือเธอถูไปตามร่างกายแรงๆ หวังให้คราบไคลต่างๆหลุดร่อนออกไป แต่ก็ได้แค่คิดน้ำทำความสะอาดได้แค่ภายนอก ไม่สามารถชะล้างคราบที่ฝังลึกอยู่ในหัวใจ ความทรงจำยังคอยย้ำเตือน ร่างกายเธอมีราคี ไม่สะอาดเหมือนเก่า ช่างมัน นัชชาวีเชิดหน้าขึ้น เธออาบน้ำแต่งตัว ไม่เหลือบสายตาไปมองอาเธอร์ให้ขุ่นใจ หญิงสาวทำเฉยชาเชิดหน้าขึ้น เดินไหล่ตรง และดูเหมือนอาเธอร์ก็ไม่ได้สนใจเธอ แม้กระทั่งออกมาพ้นสายตาเขา เขาก็ยังไม่รู้ว่าเธอหายไป อารมณ์โกรธ อารมณ์น้อยใจ หรืออารมณ์ไหนสักอย่าง ผลักดันให้นัชชาวีฉีกกฎการห้ามของบิดาอีกครั้ง เธอหนีอาเธอร์ไปเที่ยวในผับ แต่เขาคงไม่สนใจเหมือนเดิม หญิงสาวเปรี้ยวจี๊ดเข็ดฟันจึงสนุกสุดเหวี่ยง หล่อนโยกตัวตามเสียงเพลงร่ายลีลาแบบสุดโต่ง เมื่อแอลกอฮอล์เข้าไปแทนที่ในกระแสเลือดเกือบเต็ม100%ประชดล้วนๆ เจอกันอีกทีทุก 10 โมงเช้าของวันอังคาร พฤหัสบดี และวันเสาร์นะคะ แล้วเจอกันค่ะ